สวัสดีครับ Channel Sunday Story นะครับเรื่องราวฟุตบอลสนุกๆที่นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้เรื่องราวการค้นหากุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มันมีหลายกระแสเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านหนึ่งคือเอริกเทนฮากนะครับที่เป็นเต็งหนึ่งอยู่นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือมาริซิโอ โปเช็ตติโน่นั่นเองนะครับ กระแสทางฝั่งของโปเช็ตติโน่เนี่ยมีการบอกว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยเป็นคนแนะนำแล้วก็ชื่นชอบนะครับ ในตัวของโปเช็ตติโน่อย่างมากอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนก็สนับสนุนโปเช็ตติโน่นะครับเรื่องที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันชื่นชอบโปเช็ตติโน่เนี่ยมีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไปพูดอะไรกับบอร์ดบริหารหรือเปล่าไปให้คำแนะนำปรึกษาอะไรกับบอร์ดบริหารหรือเปล่า นั่นคือที่มานะครับที่ทำให้สื่อเนี่ยนำมาเล่นเพราะว่าต้นตอของมันก็คือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยพูดนะครับแล้วก็ยกย่อง มาริซิโอ โปเช็ตติโน่มากมายรวมถึงหลายๆคนก็รู้นะครับว่าความสัมพันธ์ของผู้จัดการทีมต่างรุ่นนะครับสองคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ สนิทสนมกันแล้วก็ให้เกียรติกันและกันนะครับเรื่องเนี่ยมันต้องย้อนไปนะครับในตอนปี 2013 นะครับ ตอนต้นปี 2013 ครับ ซอมตันเนี่ยปลดไนเจลแอตกินส์ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมนะครับ และไปดึงเอามาริซิโอ โปเช็ตติโน่มาซึ่งตอนนั้นประสบการณ์เนี่ยผ่านการคุมทีมเอสปันยอลมาเพียงแค่ทีมเดียวครับและผลงานก็ไม่ได้ โดดเด่นจับต้องได้อะไรสักเท่าไหร่นะครับไม่นานครับมาคุมทีมซอมตันนะครับได้เพียงแค่นัดที่ 2 เท่านั้นเองครับโปเช็ตติโน่ก็ต้องเจอกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับแมนเชสเตอร์ในปี 2002-2003 ครับเป็นทีมลุ้นแชมป์นะครับ แมนเต็ดเอาชนะไปได้ก็จริงครับแต่มันเป็นเกมที่รูปเกมเนี่ยต้องบอกว่าแมนเต็ดเป็นรองด้วยซ้ำเซอร์อเล็กยกย่องมากว่าบอลซ้อมตันของโปเช็ตติโน่มันยอดเยี่ยมมากๆและโปเช็ตติโน่ครับก็สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับของมาเนลเปเยกรินีนะครับได้ด้วยนะครับ เป็นชัยชนะที่ต้องบอกว่ารูปเกมของซอมตันเนี่ยข่มใส่แมนซิตี้ได้ชัดเจนนะครับ มีไม่กี่ทีมนะครับที่สามารถข่มใส่แมนซิตี้ได้แบบหมดจดขนาดนั้นนะครับแต่ว่า มาริซิโอ โปเช็ตติโน่สามารถซ้อมให้ซอมตันเนี่ยเล่นแบบนั้นได้นะครับนั่นคือจุดแรกที่ทำให้เซอร์อเล็กเนี่ยประทับใจใน ฝีมือของโปเช็ตติโน่ครับถัดมาครับหน้าร้อนปี 2014 ครับโปเช็ตติโน่ย้ายมาคุมท็อตแนมฮอตสเปอร์เขาทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเล่นได้มีความ ดุดันแข็งแกร่งและเป็นฟุตบอลที่น่าดูมากๆนะครับผลการแข่งขันก็เก็บได้ฟุตบอลก็น่าดูนะครับจนถึงปีที่มันเจิดจรัสมากๆคือฤดูกาล 2015-2016 นะครับแต่ซนฮึงมินเข้ามาเดเล่อัลลี่เข้ามานะครับแฮร์รี่เคนเติบโตเต็มที่นะครับสเปอร์เนี่ยมีผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับบี้กับเลสเตอร์ซิตี้นะครับลุ้นแชมป์ไปจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นเองครับในช่วงประมาณวันที่ 10 พฤษภาคม 2016 นะครับ ก็มีรูปหลุดออกมาทางหน้าหนังสือพิมพ์ของที่ประเทศอังกฤษนะครับเป็นรูปที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน กับมาริซิโอ โปเช็ตติโน่เหมือนเดินออกมาจากร้านอาหารนะครับเอ๊ะ ทั้งสองคนนี้ไปรับประทานอาหารกันมีนอกมีในมีอะไรกันหรือเปล่าเพราะตอนนั้นเองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือนะครับหลุยส์ฟันกาลเนี่ยอาจจะโดนปลดนะครับแม้ว่าจะพาทีมได้แชมป์ FA คัพเข้าชิง FA คัพในตอนนั้นนะครับมีชื่อของกุนซือคนโน้นคนนี้เข้ามาโยงนะครับ ก็เลยตีความกันไปว่า หรือโปเช็ตติโน่อาจจะเป็นแคนดิเดตที่แมนเต็ดสนใจดึงเข้ามาร่วมทีมเพียงแต่วันนั้นมันไม่มีอะไรครับมันไม่มีอะไรในกอไผ่เป็นเพียงแค่การนัดทานข้าวกัน2กุนซือต่างรุ่นครับและเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าท็อตแนมสเปอร์ รู้ทุกอย่างเป็นอย่างดีเนื่องจากโปเช็ตติโน่ให้เกียรติต้นสังกัดครับด้วยการบอกไปเลยว่า เขานัดทานอาหารกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งในย่านเมแฟร์นะครับก็เป็นย่านหรูของกรุงลอนดอนนะครับเซอร์อเล็กเนี่ยชอบที่จะทำความรู้จักแล้วก็สนิทสนมกับผู้จัดการทีมนะครับอาจจะเป็นคนรุ่นเดียวกันอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่เซอร์อเล็กพยายามจะทำความรู้จักแล้วก็พูดคุยเนื่องจากว่าอยากจะรู้มุมมองมาแลกเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องฟุตบอลด้วยกันนะครับแม้ว่าจะวางมือจากการคุมทีมไปแล้วก็ตามและในเมื่อโปเช็ตติโน่เป็นคนที่เซอร์อเล็กเนี่ยยกย่องแล้วก็ชื่นชอบในการทำงานมากๆนะครับก็นำมาทานข้าวกันจากปากคำของโปเช็ตติโน่นะครับวันนั้นเนี่ยทั้งสองคนพูดคุยกันหลายเรื่องมากๆและเขาก็บอกว่าเขาได้อะไรจากเซอร์อเล็กเนี่ยเยอะมากนะครับบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาประทับใจในตัวของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ CV ไม่ใช่แค่ความสำเร็จที่ผ่านมานะครับสิ่งที่ประทับใจตัวเขามากที่สุดเนี่ยคือออร่านะครับคือรังสีนะครับคือความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะครับรังสีมันแผ่ออกมาจากตัวของเซอร์อเล็กครับเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะครับ ทำให้พูดคุยด้วยแล้วสนุกแล้วก็ ต่างคนเนี่ยต่างเห็น มองและเข้าใจฟุตบอลใกล้เคียงกันนะครับมีความชื่นชอบคล้ายๆกันนะครับการพูดคุยก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆเซอร์อเล็กบอกกับโปเช็ตติโน่ว่าจำไว้ว่าใน match day นะครับวันที่ทำการแข่งขันเนี่ย คุณมีเกมให้ต้องทำการแข่งขันทั้งหมด2เกม เกมหนึ่งในสนามและอีกเกมหนึ่ง ในห้องแถลงข่าวนะครับทุกคนจะรู้กันดีว่าเซอร์อเล็กเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการแถลงข่าวมากต้องการที่จะเป็นผู้ที่กุมสถานการณ์ของห้องแถลงข่าวไว้ไม่สามารถปล่อยให้นักข่าวเนี่ยจูงจมูกหรือถามคำถามล่อแหลมสุ่มเสี่ยงได้นะครับคุณต้องแข็งแกร่งคุณต้องตอบอย่างชาญฉลาดอันนี้คือสิ่งที่เซอร์อเล็กเนี่ยแนะนำโปเช็ตติโน่ไปนะครับการทานอาหารก็ดำเนินมาถึงในช่วงสุดท้ายนะครับก็ต้องมีการเช็คบิลนะครับก็ต้องมีการจ่ายค่าอาหารกันนะครับแน่นอนครับโปเช็ตติโน่ก็ต้องการเลี้ยงเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ต้องการเป็นคนออกเงินเช่นเดียวกันต่างฝ่ายต่างอยากเป็นคนเลี้ยงนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติกันนะครับ ทีนี้จะทำยังไงจะตัดสินใจยังไงนะครับ โปเชตติโน่บอกว่าเขาคิดไว้อยู่แล้วว่าเซอร์อเล็กจะต้องมีวิธีการอะไรบางอย่างออกมาและเซอร์อเล็กก็มีนะครับเซอร์อเล็กก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ในเมื่อคุณเป็นคนอาร์เจนตินาผม ขอถามคำถามแล้วกัน ถ้าคุณตอบคำถามของผมถูก คุณชนะ คุณอยากจ่ายคุณจ่ายเลยผมจะไม่แย่งคุณจ่ายแต่ถ้าคุณตอบผิดคุณแพ้ต้องขอให้ผมเป็นคนออกค่าอาหารมื้อนี้นะครับโปเช็ตติโน่ก็โอเคนะครับบอกว่าว่ามาเลยครับ เซอร์เล็กก็บอกว่าในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี 1930 นะครับ อุรุกวัยเอาชนะอาร์เจนตินาไปได้ 4-2 เซอร์เล็กถามว่า ใครคือผู้ที่ทำประตูให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาในวันนั้นนะครับ โปเช็ตติโน่ก็บอกว่าง่ายมากครับ การ์ลอส เปเชโลกับกิเยโม สตาบิเล่นะครับเซอร์เล็กก็ปรบมือครับบอกว่าโหยอดเยี่ยมมากนะครับยอดเยี่ยมมากคุณตอบถูกโอเคคุณชนะอ่ะก็โปเช็ตติโน่ก็เป็นฝ่ายที่เลี้ยงค่าอาหารมื้อนั้นนะครับอย่างที่ปรารถนาแล้วก็ตั้งใจเอาไว้นะครับเซอร์เล็กเฟอร์กูสันเนี่ยมีวิธีการที่ชาญฉลาดนะครับเมื่อเรามองย้อนกลับไปนะครับในวันนั้นว่าใครจะเป็นคนที่ เลี้ยงนะครับหรือว่าจ่ายค่าอาหารนะครับวิธีการตอบคำถามแบบนี้มันทำให้ มันชัดเจนแล้วก็ไม่กระอ่วนถ้าคุณตอบถูกโอเคก็เต็มที่แต่ถ้าคุณตอบไม่ถูกก็ต้องให้ผมนะครับนอกจากนั้นยังเป็นการเช็คนะครับว่า โปเช็ตติโน่เนี่ยมีความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลในบ้านเกิดนะครับประเทศบ้านเกิดของอาร์เจนตินาของตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนซึ่งก็ถูกพิสูจน์แล้วว่าโปเช็ตติโน่เนี่ยทำการบ้านมาอย่างดีแล้วก็ศึกษานะครับฟุตบอล ประวัติศาสตร์ฟุตบอลของอาร์เจนตินามาเป็นอย่างดีนะครับก่อนที่ทิ้งท้ายกันนะครับโปเช็ตติโน่บอกว่าในวันนั้นเนี่ย เขาเนื้อเต้นมากเขาตื่นเต้นมากๆแล้วก็พอเขาเห็นภาพของเขาปรากฏ บนสื่อหนังสือพิมพ์นะครับหรือว่าภาพที่ตัวเองถ่ายกับเซอร์อเล็กไว้เนี่ยเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับที่เขาได้รับประทานอาหารกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับเพราะว่าเป็นกุนซือที่เขายกย่องแล้วก็ให้เกียรติอย่างมากนะครับ สุดท้ายเราไม่รู้หรอกครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเลือกใครมาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปอาจจะเป็นโปเช็ตติโน่อาจจะเป็นเอริกเทนฮากหรือคนอื่นๆก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า มาริซิโอ โปเช็ตติโน่เนี่ยคือ คนที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชอบอย่างแท้จริงนะครับเพียงแต่ว่า ความชื่นชอบความเห็นของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจะถูกนำมาใช้ในการตัดสินเลือกกุนซือคนใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับก็ฝากกันไว้นะครับกับเรื่องราวสนุกๆในวันนี้นะครับความสัมพันธ์และก็มื้ออาหารที่น่าประทับใจระหว่างมาริซิโอ โปเช็ตติโน่แล้วก็เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับก็ฝากกันไว้นะครับถ้าใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับ Channel sundaystory ด้วยนะครับหรือถ้าใครชื่นชอบเป็นแบบงานเขียนนะครับติดตามได้ในเพจ Facebook นะครับ Dr. Pew Sunday นะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าดูว่ามีเรื่องราวอะไรดีๆที่น่าสนใจนำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ